แกงจืดเยื่อไผ่เราก็เสร็จแล้วสวยงามน่า กินมากเลยจ้ะหอมหอมจ้ะ สวัสดีค่ะ มาทำแกงจืดเยื่อไผ่กันจ้า หลานซื้อมาฝากจากเมืองไทยจ้ะ ก็ ถุงหนึ่งเนี่ยก็จะมีเยื่อไผ่กับเกากี้จ้ะ เนาะเขาก็จะมีวิธี ทำด้วยจ้ะว่าทำยังไง นะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันจ้ะครั้งแรกของฉันที่ฉันจะทำเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ก็ในถุงมันก็จะมีแค่เยื่อไผ่กับเกากี้จ้ะเราก็หา เห็ดหอมหาอะไรเองเนาะจ้ะเนาะแต่เราอยู่เมืองนอกเรา ไม่มีครบทุกอย่างเราก็แกงแบบที่เรามีเราหาได้เนาะจ้ะเนาะจ้ะเป็นครั้งแรกที่ทำมาดูว่าจะ เป็นยังไงหน้าตามันเนาะจ้ะเนาะ เยื่อไผ่ก็คือเห็ดเยื่อไผ่จ้ะเนาะ ไม่ใช่เยื่อไผ่จ้ะ คิดว่านะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลจ้ะพอดีก่อนทำไม่ได้หาข้อมูลเนาะจ้ะเนาะจ้ะ ทำตามที่หลานบอกมาจ้ะว่าทำยังไง <laughs> เนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้ะ ส่วนผสมเราก็มี เยื่อไผ่จ้ะ กระดูกหมูอ่อนจ้ะแล้วก็มีเกากี้ พริกไทย กระเทียมใส่รากผักชีด้วยก็ได้จ้ะถ้ามีเนาะอยู่เมืองนอกไม่มีจ้ะเราก็จะใช้อันนี้ไว้ ใช้ใบไว้โรยเนาะจ้ะเนาะหาซื้อยากจ้ะรากไม่มีขายเลยอยู่เมืองนอก ไปร้านไทยก็อยู่ไกลจ้ะ เนาะจ้ะแล้วก็มีเห็ดหอมแช่น้ำจ้ะนี่แช่น้ำแล้วจ้ะเนาะมีน้ำตาลมีผงปรุงรสแล้วก็มี ซีอิ๊วขาวจ้ะ ก็ แช่ เยื่อไผ่ แช่เยื่อไผ่3 นาทีจ้ะ โอ้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นไอ้ กันชื้นเนาะจ้ะเนาะกินไม่ได้กินไม่ได้จ้ะ อ้าว กดลงหน่อย มันมาไกลจ้ะมันก็เลยหมุนหน่อยเนาะ มาจากเมืองไทยใส่กระเป๋ามาจ้ะแช่เยื่อไผ่ไว้แล้วเราก็ มาตำ พริกไทยกับกระเทียมจ้ะ ถ้ามีรากผักชีใส่รากผักชีด้วยจ้ะ แช่น้ำเสร็จ ครบ3 นาทีเราก็เอาออกมาจ้ะเอาน้ำออกไม่ต้องปั่นแรงจ้ะ เอาน้ำออกแล้วเราก็ใส่น้ำร้อนไปจ้ะ แช่น้ำร้อนไว้ แช่ไว้ในน้ำร้อน 5 นาทีจ้ะ ครบ 5 นาทีก็เอาออกล้างจ้ะ ล้างน้ำธรรมดาจ้ะ มันไม่สวยอ่ะ มันมาไกลแล้วมันแตกนี่ เห็นไหม มันพัง <laughs> ล้างน้ำเปล่าจ้ะ น้ำธรรมดาจ้ะ แล้วก็เอาน้ำออกจ้ะ ไม่สวยเลยเนาะ เละ มาไกล มาไกล ล้างแล้วก็เอามาหั่นจ้ะ หั่นเป็นชิ้นๆ จ้ะ นี่ น้ำใส่หม้อตั้งไฟเลยจ้ะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุง กระเทียมกับพริกไทย ถ้ามีรากผักชีใส่รากผักชีด้วยจ้ะ รากผักชีไม่มีเนาะจ้ะเนาะ ต่างประเทศ <laughs> หายากจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ผงปรุงรสหมู เกากี้จ้ะ เกากี้ เห็ดหอมจ้ะ ซีอิ้วขาว ใส่เกลือหน่อยหนึ่งจ้ะ ให้รสชาติเข้มข้นหน่อยจ้ะเนาะ จากที่เราใส่ผงปรุงรสใส่ ซีอิ้วขาวแล้ว ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง น้ำเดือด แล้วก็ใส่ หมูลงไปจ้ะ ใส่กระดูกหมูลงไปจ้ะ แล้วก็ เคี่ยวไป จนกว่าหมูเราจะเปื่อยจ้ะ กระดูกหมูเปื่อย แล้วเราก็ใส่ เยื่อไผ่ลงไปจ้ะ ต้มพอเดือดก็ปิดไฟเลยจ้ะ ใส่ผักชีลงไปแล้วปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้า แกงจืด เรา ต้มเยื่อไผ่จ้ะ ตั้งชื่อให้อะไร ต้มจืดเยื่อไผ่เนาะ แกงจืดเยื่อไผ่ นี่จ้ะ ลองทำดูจ้ะง่ายง่ายจ้ะเนาะ ไปซื้อเยื่อไผ่จากซุปเปอร์มาร์เก็ตมาจ้ะ น่ากินมากเลยจ้ะ เห็ดหอม จ้า ลองทำดูจ้ะ ไปหาซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ เยื่อไผ่ แล้วเราก็มาทำแกงจืดเยื่อไผ่กันจ้ะ ต้มจืดเยื่อไผ่ <laughs> เรียกชื่อไม่ถูก ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปนะจ๊ะเนาะ ชอบก็กดชอบ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวเรามาทำ อาหารด้วยกันอีกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า